ตัวอย่างความไม่รู้บาลีของวัดนาป่าพงนะครับคำว่าภัตตัคเคครับ ภัตตัคเคแปลว่าในโรงฉันนะครับ ถ้าเปรียบเทียบเป็นภาษาอังกฤษก็เหมือนกับว่าเขียนว่าถ้า canteen แปลว่าโรงอาหารใช่ไหมครับ อันนี้ก็เหมือนเขียนว่า in canteen นะครับ ขึ้นป้ายสลูลาว่า in canteen นะครับ ก็เข้าใจว่าท่านไม่ได้เรียนบาลีนะ ไม่รู้บาลีนะครับคำว่าภัตตัคเคจะใช้เดี่ยวๆไม่ได้นะ เพราะว่ามันแปลว่าในโรงฉันนะครับ ถ้าจะใช้ให้ถูกต้องก็ต้องใช้คำว่าภัตตัคคะหรือภัตตัคคะศาลา หรือภัตตัคโคก็ได้นะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างการใช้ประโยคที่มีคำว่าภัตตัคเคในพระวินัยปิฎกนะครับ เตนะโขปนะสามเยนะภิกขูภัตตัคเคนะอนุโมทันตินะครับ ก็แปลว่าก็โดยสมัยนั้นแลภิกษุทั้งหลายภิกขูแปลว่าภิกษุพหูพจน์นะภิกษุทั้งหลายไม่อนุโมทนาในโรงฉันนะครับ นี่คือตัวอย่างการใช้ภัตตัคเคซึ่งแปลว่าในโรงฉันครับ